ขีปนาวุธ ASF-1 คือหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพด้านการป้องกันประเทศของกองทัพสมัยใหม่ ASF-1 เป็นขีปนาวุธนำวิถีที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำในระยะไกล ขีปนาวุธชนิดนี้มีระบบนำวิถีที่ทันสมัยรวมถึงการควบคุมแบบอัตโนมัติขั้นสูงทำให้สามารถติดตามเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูง ขีปนาวุธ ASF-1 ใช้เทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบ 2 จังหวะซึ่งช่วยให้สามารถพุ่งเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและมีพลังการทำลายล้างสูง ASF-1 ยังสามารถใช้งานได้หลากหลายแพลตฟอร์มทั้งจากภาคพื้นดิน เรือรบหรือเครื่องบินรบซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานทางยุทธวิธีอย่างมาก ASF-1 มีระยะทำการที่สามารถปรับได้ตามชนิดของหัวรบและระบบนำวิถี โดยทั่วไปสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะมากกว่า 300 กิโลเมตร ระบบเรดาร์ของ ASF-1 ถูกพัฒนาให้สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากระบบป้องกันทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ASF-1 ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบควบคุมการยิงขั้นสูง ทำให้สามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน เทคโนโลยีในการสร้างขีปนาวุธ ASF-1 มีส่วนผสมของนวัตกรรมด้านวัสดุศาสตร์ขั้นสูงที่ช่วยลดน้ำหนักแต่เพิ่มความทนทานและลดการสึกหรอในการใช้งานระยะยาว หัวรบของ ASF-1 สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบแรงระเบิดสูงหรือแบบเจาะเกราะเพื่อใช้ทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนา การพัฒนาขีปนาวุธ ASF-1 ยังเน้นความสามารถในการเจาะระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม รวมถึงการปรับตัวเข้าสู่สงครามสมัยใหม่ที่ต้องใช้ความเร็วความแม่นยำและความคล่องตัวในระดับสูง ASF-1 ถือเป็นขีปนาวุธที่ตอบโจทย์ในด้านการป้องกันประเทศยุคดิจิทัลที่ต้องการเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อรองรับการรบแบบไฮบริด ในแง่ขององค์การใช้งาน ASF-1 ได้ผ่านการ